ยืนอยู่ก่อนนะคะอย่าเพิ่งนั่งนะคะ ยืนอยู่นะคะแล้วก็พนมมือไว้ที่อกนะคะพนมมือนิ่ง พนมมือ เอาละค่ะตัวแทนนักเรียนนะคะจะนำกล่าวบทไหว้ครูขอเชิญค่ะเด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า เงียบแล้วฟังพี่นะคะว่าพี่จะพา นักเรียนนะคะพาน้องๆนะคะสวดบทไหว้ครูอย่างไรเอาพนมมือไว้ที่อก ขอเชิญเด็กหญิงพมรพนมเชิญค่ะ
ปาเจ รา จาริยา หุนติ คุนุ อา นุ สลา ข้า พระ นสการ ครู คณาจารย์ผู้ กอง ทั้งท่านผู้ประสานวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเหตุกตเวทิตา อีกวิทยา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนานอยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญา วุฒิ กะเลเต เต มิโน วา เต รามา มิหัง
ลำดับต่อไปนะคะตัวแทนนักเรียนโดยเด็กชายเกียรติภพนาคราชนะคะ